สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดก้อยเนื้อกินจ้า ก่อนอื่นเราก็แช่เนื้อกับเลือดไว้ก่อนเนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นเครื่องผักเด้อจ้า มีหัวหอม ใบบักกูด ต้นหอม ผักชีจ้า ก่อนอื่นก็ใส่ข้าวคั่วกับพริกลงไปก่อน ใส่หลายก็แซ่บหลายจ้า นัวนัว ตามด้วยผงนัวจ้าพี่น้อง ขาดบ่ได้เลยจ้า ใส่ลงไป แซ่บแซ่บ จากนั้นก็ใส่ดีขมเนาะ มักขมน้อยหลายก็ใส่ได้ตามต้องการเลยเด้อจ้า แล้วก็คนให้เข้ากัน คนไปเรื่อยเรื่อย หน้าตาเป็นตาแซ่บแรงจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมักกินแหน่น้อ พ่อครัวทำเองจ้ามื้อนี้ รับรองแซ่บแน่นอนจ้า มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากแวะมากินนำกันเด้อจ้า ผู้ใดมักดิบก็กินดิบจ้า ผู้ใดมักสุก ก้อยปรุงแล้วเราก็เอาไปคั่วได้เนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปสิใส่ผักเด้อจ้า ผักใส่ตามความเหมาะสมจ้ะ บ่ต้องหลายแรง ใส่พอมันหอมเนาะ แซ่บแซ่บ ไผอยากมาเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย ของแซ่บอยู่กับผู้มักจ้า ก้อยดิบ ก้อยสุก ปรุงเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้ โอ้ย เป็นตาแซ่บอีหลีเนาะจ้า ข้าวเหนียวร้อนร้อน คือสิเข้ากันดี เครื่องเคียงที่เรามักกินก็มีพวกผักเนาะจ้ะ แล้วก็ขาดบ่ได้เลยก็คือกระเทียม แล้วก็ลูกโดด เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ ผู้ใดอยากก็แวะมาบ้านนี้เด้อจ้า แซ่บแซ่บนำกันจ้า